ลงแดงนะครับ ลงแดง เล่นแดงครับรอบนี้ 5โอ้36ได้200ครับอ่ะ36ได้200อยู่ครับ ได้9,000กว่าครับ รอบนี้ลงทุน4,900นะครับได้4,900นะครับ ลงแดงนะครับ ลงแดงนะครับ36ออก5มี5 36ก็ได้600นะครับ ถ้าออกแดงรอบนี้มีโอกาส อาจจะได้มีกำไรนะครับ ออกแดงครับ แดงครับ36 365ที่เดิม36 36 9โอ้9ได้300ครับ9ได้300ก็17,000นะครับ รอบนี้เบ็ด5,300นะครับ เบ็ด5,300นะครับ เนี่ย36 25 ออก5เล่นแดงเหมือนเดิมครับ แดงครับ ขอให้แดงนะครับ แดงก่อนครับ แดงก่อนครับ365 365 36 32 15จบครับ15จบแล้วครับ เหลือ12,000ครับ